สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดทุกหม่องทุกบ่อนเด้อ ลาวไทยต่างประเทศเนาะ ในประเทศและต่างประเทศที่ฮักแพงทุกๆท่าน มื้อนี้เฮาก็ได้มารับ ภารกิจจากป้าเมามื้อนี้ เพิ่นมอบหมายให้มา บอกกัน สาวเตยเนาะ ในบ้านน้องซิโน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยกับอันน้องไม้ ให้เมื่อหับ อันเขาบริจาค จากพี่ อยู่ต่างประเทศเนาะเดี๋ยวเฮาก็ ไปเฮือนเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง ว่าข่อยอยู่ใกล้เพิ่นเด้ ใกล้เฮือนเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มาเพิ่นมาหาก็มาแต่เกี่ยวหญ้าให้ลูกเพิ่นลงไปนำเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นลงไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
สบายดีพี่น้อง
สบายดีไหนล่ะ
สบายดีผมไม่ไปลุง
เออโอ้ย อมยิ้ม
เดี๋ยวอมเยี่ยมอยู่
บ่แม่นอมยิ้มแหล้วพี่น้องอมยุ่มนะบ่ยิ้มใช่บ่เห็นฮอดแขว <laughs> ได้มา บอกเจ้าหั้นแหล้วว่าให้เมื่อเอาข้าวตอน ประมาณ9 โมง9 โมงไปพร้อมกัน
โดย
แล้วก็ย่างขึ้นไปสู่ข่อยแล้วเวียกหั้นนะกินข้าวกินน้ำแล้ว ข่อยก็เพื่อ จัดแจงทางเฮือนแต่งตนแต่งโตแล้วน้องไม้แน่ไปเอานำกันไปสู่กันหั้นนะก็เลยจากถามว่ามีซาเล้งบ่แก่เอา
บ่มีนะ
ถ้าน้องไม้ผัดบ่มีผู้ไปแก่ให้เนาะ
ของประเคนก็เอาเมื่อคืนน่ะ
เอาเมื่อคืนแล้ว
เอาของประเคนมาใส่
เอาละจักอันนี้แหละไปแก่
จักนั่นแหละไปแก้ได้อยู่แล้ว
แก่ได้อยู่ดอก
แม่อ้ามก็มากับเจ้า
ไปของข่อยก็แก่ของน้องไม้มาให้
อืม
อันนั้นแหละ ของน้องไม้ก็บ่มีรถเด้ ไปพบพ้อกันอยู่พุ่นเนาะ ตอนนี้เฮาก็ขึ้นมาฮอดเฮือนน้องไม้แล้วพี่น้อง มาบอกข่าวดีเพิ่น เฮ็ดอาหยัง ไปดีพี่น้องแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
น้องไม้ไปใส่
หลังไม้เพิ่นไปหาขุดหัวซีดินขาย
เออ
เพิ่นบ่อยู่
อันนะสิมาบอกให้เขาไปเอาข้าว
สบายดี
อัน มันหลายแหละเอามาบ่ได้ ให้เขาไปเอาเอง อยู่เฮือนอัน เฮือนเขาเซาแพงเขาประเมา
เออเขาเจ้าบ่ได้เอามาให้
มันหลายคนเขาเจ้าเลยบอกว่าให้ไปเอาเพราะว่า เขาเจ้าเป็นรถจักรหั้นนะมันบ่แม่นรถใหญ่
เออ
เอามาบ่ได้ ต้องไปแก่เอาเอง
เอามือได้ก็ได้บ่
มื้อนี้
อืม
บ่ได้มื้อใดก็ได้ละมื้อนี้
ให้พาเขาไปเอาน่ะ
ตอน ไปตอนนี้แหละไปพร้อมกันแล้ว9 โมงนี่จักหน่อยค่อยขึ้นมาสู่
เอ้ย
ก็มากินข้าวก่อน ขึ้นมาบอกไว้ให้เตรียมโตหั้นนะสเตียงไปกับข่อยก็ได้เด้อข่อยแก่มาให้ก็ได้
เอาบัดเขาด้วยจ้ะ
เอารถหั้นแล้วเอาข้าวหั้นแล้ว ข่อยก็แก่ใส่รถมาทั้งคนทั้งรถ
เออ
สเตียงหั้นแหละไปเพราะว่าน้องไม้บ่อยู่ตอนแรกก็สิเอาน้องไม้ซื่อๆเอาแต่น้องไม้ผู้ไปหันไปสะดวกแน่ น้องไม้บ่อยู่ก็เอาสเตียงนี่แหละ นั่งรถไปนำข่อยนี่แหละหักกัน บัดมาก็สิมาส่ง และ จักหน่อยค่อยขึ้นมาสู่เด้อเตรียมโตถากินข้าวกินน้ำแล้ว ได้ยังกินข้าวนะ
ไม่หาจากปลาแดก
ฮะ
จากปลาแดก จำปลาแดก
จำปลาแดก
ปลาแดกปลาแดกอีเม
<laughs> ว่าไปตา ว่าไปตามีแห้งได้ปลาแดก <laughs>
เออ
ว่าไปตามีเหือมีแห้งนะ
แมวไปกินเจ
ฮะ
แมวไปกิน
โอ
การปลามาก
้ย
ครั้ง
มาฮอดแล้วพี่น้อง
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสาว พร ทิพย์ ทั้งลาวเฮาและก็ทั้งไทยอยู่ต่างประเทศอยู่สุหมองสุบอน ในมือนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีเนาะสาว
แม่น
พร ทิพย์เนาะเพราะว่ามีข่าวดีจากเอื้อยละไม้แล้วก็เอื้อยอัมพร
แม่น
มีงบประมาณอยู่
โอ้ยสองถ่านนี่เนาะ จะแม่นว่าใจบุญใจกุศลแท้ๆเด้ข่อยสะอ้อนเจ้าเด้เอื้อยเอ้ย
8,000บาทได้พี่น้อง 8,000 บาท ของเอื้อยละไม้นี่ ของเอื้อยละไม้นี่
เด้อเอ้ยซื้อมาเลยนะ
5,000 บาท ว้ายนางช้างเผือกเจ้าผาไปยังคือบ่มาเว้าน้ำข่อย
เอ้า
โอ้ยเจ้านี่เนาะเว้ายังกะบ่ตบ ของเอื้อยละไม้5,000 บาท ของเอื้อยอัมพร3,000 บาท
ขอบบุญขอบคุณเด้อเอื้อยเด้อขอบบุญขอบคุณแทน
แล้วก็ของเอื้อยละไม้นี่ที่ เป็นข้าวสารนะสาวพรทิพย์
ญาติๆเพิ่นเนาะ ฮะ
ของเอื้อยละไม้นี่เป็นข้าวสาร
โอ้
ของเอื้อยอัมพรเป็นอาหารแห้ง
โอ้
แต่ว่ากำหนดไว้นะ10สุดพี่น้อง10สุด
โดยโดย
แต่เพิ่มเข้ามา1สุดเป็น11เนาะก็เลย ดึงจากอาหารแห้งมาใส่ข้าวสารให้มันได้อีก20 โลเนาะพี่น้องเพราะว่าข้าวสารนี่ทั้งเบิด220
อืม
กิโลนะคะ
ปาดโต
วันนี้จะแจกจ่ายให้พี่น้องเฮา ที่ขาดแคลน11ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ้าวสาวแพงสาวแพงก็บ่มาเว้าน้ำข่อย ให้ข่อยเว้าคนเดียว
อ้าว
ให้ข่อยเว้าคนเดียว
<laughs>
ตื่นมาตั้งแต่เช้าโห
เออ
อาบน้ำแต่งตัวใส่สินพี่น้องใส่สิน
โอ้ ย
จบงามได้มื้อนี้
โอ้ ป้าเมาน่ะงามพี่น้องมื้อนี้คอยรถใส่ส่ง
งามแบบบ้านนอกได้พี่น้อง งามแบบบ้านนอกคอกหน้าสิไปใส่รูลาก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยรู้แล้วป้าเมาเอ้ยนี่นะรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วบ่ โอ้ ยสูตรนี่ก็ซื้อตั้งแต่
น้อยนักได้สิ
10 ปีคือหลัง
น้อยนักได้สิใส่สุดแบบนี้นะ
โอ้ย สิซื้อใหม่ก็บ่มีเงิน <laughs>
<laughs>
บ่นัวหัวม่วนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีอีหลี
แม่นแม่นแม่น
ผู้ข้ากะ ขอน้อมถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเพราะว่ามื้อนี้สิทำบุญเนาะแล้วก็ขอเข้าหลบทั้ง ในบ้านเฮาเพราะว่ามื้อนี้ผู้ข้าก็สิได้ จัดแจงแจกจ่ายข้าวสารอาหารแห่งพร้อมกับทีมงานเฮามีซ่องบอกกัปตันสาว
แม่น แม่น
พร ทิพย์ แล้วก็มีไผอีกมาเพิ่มอีกซ่องใหม่มาเจ้ามาเว้าดูมาทำแม่นั่งยัง
<laughs>
สบายดีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ได้ส่องพอน้องหลาเนาะ
ซ่องยังเงาตีล่ะ สั้นตัว
พอน้องหลาส่องพอน้องหลาเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
ซ่องพอน้องหลาเป็นซ่องใหม่มา
มีหยังครับ
มีหยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นเนี่ยเด้อพี่น้องกดติดตามให้เพิ่นเนี่ยเด้
แจมๆพี่น้องมื้อนี้เนาะ บรรยากาศก็คึกคืนแน่พี่น้องเพราะว่ามาเบิด
อเพิ่นเปิดช่องใหม่
ขอบคุณล่วงหน้านำเนาะ
ทุกคน โอ้ยอย่าให้เด้อ
โดยขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สองพันทีบและเอฟซีซาแพงเอฟซีบากกัปตันนั่นแหละ
ไปแม่
บ่จักเสียงตัดยง
<laughs>
ลูกให้สนั่น
ตัดหญ้าสนั่นอยู่บ้าน
อัน โอ้ยทาง
สบายดีพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้องน้องก็ไม่รอบ่
โอ้ย
คือกันบ่เนาะหน้าตาคือกันบ่เนาะ
ความหล่อสู่อ้ายบ่ได้แต่ความขาวนี่สู่น้องบ่ได้เด้อพี่น้อง
หน้าตาคือกันบ่เนาะ
<laughs>
หน้าตาคือกันอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยคนละส่วนเลย
คนละสีเลยอ้ายกับน้อง
ใส่ไผสิเป็นตากล้อง
มาพบพ่อผู้บ่าวอีกแล้วพี่น้องมือได้ก็มาเห็นมือได้ก็มาเห็นนี่ <laughs> มี11ครอบครัวพี่น้องเด้อ11ครอบครัว
เป็นยังคือไห้สนั่นหวั่นไหวจ้ะฮะ
อยากขนมมากิน
ไปลูก
เสียงไห้สนั่นหวั่นไหว
เอามาทางนี้ดูมันเป็นยังมันคือไห้แท้
เจ้าไห้
เป็นยังกันสบายดี
เจ้าไห้อยากกินนังลูก
อยากกินขนมบ่ขนมยังลูก เบิ้งข่อยสิเอาอัดปากชุบเจ้าเบิ้งชุบเจ้านี่
จัดฟาดเสร็จจักบาทเนี่ยป้าเมา <laughs> สิเศร้าไห้หรือสิไห้ต่อก็บ่บ่
อยากจะกิน ข่อยสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานข่อยเด้อชุบเจ้าอย่าให้เอาไป
หนึ่ง
เอาไหมลูกเอาไหม
เอาไป
ฮะ
ปาร์ตี้
เออ
ปาร์ตี้ห้ามตีกันก็ตีนี่ชุบเจ้าโลดหนบเอาตีแหละขอบใจลูก
สอง สามนบก่อนนะลูก
ขอบใจก่อนลูกล่ะขอบใจ
ขอบใจเด้อเถอะปากก็เป็นนะ
ขอบใจงาม
ปากก็เป็นนะนะ
ขอบใจงามๆขอบใจก่อนลูกขอบใจ
เอาเหี่ยโพกเลย <laughs>
โอ้ยข้าหมักตะเวน
ลูกนั่งเงินลูกนั่งเงิน
มาลูกมาทางพี่ มาทางพี่ ใช้เบิ้ลละบ่ห้ามให้ได้ห้ามให้ได้ให้บ่ได้เพราะว่าสิเข้าเวียกเข้างานแล้วให้บ่ได้
พูนเฮ้ยอยู่แจ้พูน
มาพี่ลูก เอาบ่ลูกเอาบ่ เออบ่อยากได้
อยากได้พี่ทางนั่นนั่นทางนั่น
พี่เด้
ใช่ เอาลูกเอาแต่เด็กเด้อผู้ใหญ่บ่เอา
พูนพูนพูนสามคน
ผู้ใหญ่ก็ให้ในตี้แหละคันอยากได้เนี่ย
ฮะบ่ให้ ผู้ใหญ่ซื้อกินเอง
เออไปสามคนอยู่พูน
มาพี่ละข้าหมูมาพี่
แหลมแหลม
ละ
มาพี่ละ
มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มื้อนี้ต้องยอมจกทงแหละจะแม่นมันให้เด็กน้อยนี่
มาก่อน
เออ
ศูนย์แห้งเห็ดหยังบ่เป็นเหตุ
แม่นพี่น้องเอ้ย
ใส่
เอาขนมน้ำแม่เมานะ
เอาขนมลูกล่ะเฮ็ดจังไดเอา
ไปเอาไปเอา ไปหาเกิมนะ
เออ
จบจบจบ
มาเด้อลูกมาเด้อ
โอ้
ขอบคุณเอ้าน้องแหลม
ยจบอีหลี
มาลูก
ทั้งนั้นไล่แล้วเนาะได้แล้วเนาะ
ยังไปใส่เกิบอยู่
ใส่เกิบ
ไว้ลูกล่ะ นี่ เหลือหนึ่งถุง
เหลือหนึ่งถุงโอ้ยเสือเหลืองนี่เองหนึ่งถุงนี่
เหลือหนึ่งถุง กินบ่เป็นให้เอื้อยแทน
สบายดีพี่น้อง
แม่เพิ่นนั่นน่ะนะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเอื้อยได้เป็นแม่เลย
แล้วเด้อบาดนี้ห้ามให้เด้อลูกเด้อนั่งอยากได้หยัง แจกจ่ายขนมไปให้เด็กๆเยี่ยมห้อยละพี่น้อง มีลูกนางเงินผัดบอกคือบ้านคือเมืองอันใดก็ได้ อยากได้แว่นตาขนมบอกกิน
ขนมก็บ่เอา
เจ้าก็คือสร้างอยากได้ใช่ลูกว่ายิ้มถือใจ
เจ้า
โอ้ย อันนี้นางอยากได้
อันเจ้าสายตาสั่นบ่ลูก
โอ้ได้แป้งสีฟันพร้อม
โอ้แปรงสีฟันพร้อม
เอาเห็ดจังได้เอา
เห็นจังได้เอาลูก
โอ้พอใจแห้งยิ้ม
สงสัย
ขอบใจแห้ง
ยิ้ม
สายตาสั่นแล้ว
ขอบใจ
ยิ้มโอ้
ก็ฟันกระผุพี่น้องเอ้ย
อย่าแม่นซ่า
อยากได้อยากได้
บ่คือบ้านคือเมืองเขากินขนมแซ่บๆอยากได้แว่นตา
มันอยาก
โอ
ได้
พอใจแล้วยิ้มไป้เปื่อยเนาะ
ยิ้มยิ้มเอามากอดหน่อยจักหน่อยกอดหน่อยจักหน่อยมาให้ป้ากอดจักหน่อย โอ้ยยิ้ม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 
อันยิ้มกันนี่ล่ะ
ยิ้มยิ้มจะก็ เอาสบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีไหม
สบายดีป้าลุง
จบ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 
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุง
เอาว้าวบ่เป็นเขินว่ะนี่ เดี๋ยวไปตามติดตามส้มตอนมอบข้าวมอบน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
แมน แมน
นำพามา
ขอบคุณป้าเมาขอบคุณป้าแพงพ่อ
นั่นละ
แล้วก็ทุกคนอย่าบังเด้อ
ไปซุ่มให้เบิ่งข่าวเนาะพี่น้อง
อยู่ก็ได้อยู่บ้าง
เอา
ลูกจะผ่านหน้ากล้องลูกจะผ่านหน้ากล้อง
นี่ผู้บ่าวหนุ่มหล่อได้มาแจกมื้อนี้น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่เสือแล้วก็
สุดหล่อเพิ่น
แม่ก้วนแล้วก็อาแสงเนาะ
แม่กวนมาเด้อ
แม่ก้วนแม่แสงหยิบถุงเบิ่งเด้อถือบ่
บ่าวกัปตันเป็นคนแจกข้าวเนาะพี่น้อง
สอบใช้กำลังรุ่นนี้
ครอบครัวแม่ก้วนแล้วก็ครอบครัวแม่แสงเข้ามาเนาะ
สอบใส่กำลังพี่น้อง แรงเยอะ
วางไข่แตกไหมครับ เด้อไปขอบคุณเอื้อยเพิ่นอยู่กล้องเด้อ
อันขอบคุณ ขอบคุณทั้งอัน แมน
ทั้งนี้บ่ต้องขอบคุณดอก
แมน
ขอบคุณเอื้อยเพิ่นผู้ซอยเหลือมานั่นแหละ
ขอบคุณเช่นกันขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณเช่นกันเด้อ ขอบคุณเช่นกันเด้อ
ยังอีกสองครอบครัวก็คือกลุ่มน้องสโน่ฮะเนาะครอบครัวแม่น้องไม้นี่แหละแล้วก็ครอบครัวแม่อ้ำเนาะ
เป็นยางยากคุณนะ ไอ้คุณนะมาหับแทนก็ได้หรือว่าไหน
เอ้า
เพิ่นคอยย่างมาได้อยู่พี่น้อง
เป็นคอยย่างก็มอบให้บ่าวกัปตันแล้วนะยกไปใหายลมสบาย
เด้
บ่าวกัปตันยกเลยบ่าวกัปตัน
สองสอบเลยพูด
ต้องใช้กำลัง คุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอื้อยเพิ่นเบิ่งอยู่ทางเยอรมันทางสหรัฐ
ทางนี้ อยู่เยอรมันสหรัฐเนาะ
และ เพิ่นสิได้ซอยเหลือต่อไป
แม่น้องไม้พี่น้องแม่
อันนี้
หลาย
น้องไม้
แม่น้องไม้อันนั้น
เทื่ออยู่ดอก
ทั้ง
แม่น้องอ้ำ
20 กิโล
เพิ่นเว้าบ่แฮงเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเว้าค่อยเพิ่นเว้าบ่แจ้ง
บ่ได้ยิน
เพิ่นเว้าบ่แจ้งพี่น้อง
เพิ่นว่า
เฮากับบ่ได้เก็บบรรยากาศ
ขอโทษขออภัยหลาย
ขอบพระคุณหลายๆเพิ่นว่าเฮา
ถ่ายรูปไว้แต่ละคนเนาะ
อยากถ่ายก็ถ่ายติ
ก็เว้าแทนเพิ่นเนาะ
บ่มีคนถ่าย
โอ้
คือระเบาแดงเพิ่นว่า
ถ่ายเอาแล้วน่ะ
ฮะ
ถ่ายก็
ไปมา พิธีมอบก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ11ครอบครัว
เอ็ดครอบครัว
แปลว่าแล้วพิธีเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณเด้อ
มือสั่นเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายมือสั่น
ขอบคุณอีกครั้งเนาะ
สุดรอสุดรอ
ขอบคุณอีก
ที่ซอย
พี่น้อง
ครั้งน้ำเอื้อยทั้ง
เหลือมาเนาะ
โดย
สองท่านที่เป็นอัน
สุดรอสุดรอ เบาแพงเพิ่น
แห้งกำลังใจอย่างมหาศาลเลยเนาะ
แม่น
ที่ว่าอุปถัมภ์คำสู้ซ่องสาวแพง
แม่นแล้วก็ต้อง
แล้วก็ เกื้อกูลไปฮอดซ่องสาว พร ทิพย์เนาะแล้วก็อุปถัมภ์คำสู้ช่วยเหลืออัน
แม่น ขอบพระคุณหลายๆแม่น
แม่ค้าสาวขายทั้งแม่น้องลิงลิงนำเนาะ แล้วก็ห้านสาวแพงนำแล้วก็ซอยเหลือป้าเมานำเนาะบ่ว่าสิเป็นทางข้าวสารเพิ่นก็อุปถัมภ์ทางป้าเมาซื้อซอยเนาะพี่น้องเนาะ
คันสิเว้าแล้วนะเอื้อยเพิ่นทั้งสองท่านนี่คู่งานเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็เอามา แบ่งปันผู้ขาดผู้แค้นอีกเนาะ
ได้บุญนำกันเบิดสุผู้สุคน
ก็ขอบพระคุณ ได้บุญ
แม่น
พี่น้อง
หลายสายยาวพี่น้องทั่วถึงกัน
แม่น ขอบ
ขอบุญขอบบุญขอบคุณ
เลย
ขอบบุญ
นำหลายๆผู้ใหญ่
ขอ
ขอบคุณนำเพิ่น
ใจดีเนาะ
ขอบคุณมื้อนี้มีความสุขหลายขอให้ร่ำให้รวยเนาะ
หลายๆเด้ อขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็ง
บ่าวแพงเพิ่นก็เป็น
ที่เป็นแฮง
แรง
สะพาน
ผลัก
ร่ำรวย
บุญ
ดัน
ร่ำรวย
ให้
สนับสนุนน้องนุ่งเด้อขอบพระคุณหลาย
ทุกคนเนาะ
ขอบพระค
ๆขุอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง
ณหลายๆไปเก็บ
หนึ่งสองสาม
ผ้าละเฮาเข้ามาเท่าแพงเจ้ายืน
โอเคเนาะ ก่อนอื่นที่คอยสนับสนุนส่องสาวแพงป้าเมา แล้วก็ขอขอบคุณขอบใจ ป้าเมาที่เป็นสะพานบุญให้ญาติพี่น้องชาวบ้านน้ำมงแล้วก็
โดย
ลิ้นพันกันเว้ย
บ้านน้องสโนเนาะคุ้มสีสว่างใต้เฮา ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะถ้าบ่ได้ป้าเมาสาวแพงก็คือสิบ่ไอ้ญาติพี่น้องของกัปตันก็คือสิบ่ได้
สิบ่มีมื้อนี้ คือสิบ่ได้กินปลากระป๋องแล้วก็สิบ่ได้กินไข่ความ
กินปลากระป๋อง กินไข่ กินหมักพริกแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ
รู้สึกดีใจบ่
ดีใจบ่ดีใจ
ดีใจ
อยากได้อีกบ่
อยากได้
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเพิ่นสิซอยเหลือมาอีกดอก
อ่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง
ขอบพระคุณหลายๆเนาะสบายดีเด้อสบายดี
ดีใจหลายเนาะมื้อนี้
โอ้มีความสุขหลายมื้อนี้มีความสุขหลาย
ปลื้มปิติเนาะในการที่ว่าเฮาได้ช่วยเหลือเพิ่น
มาฮอดนี่เฮาก็ได้ คอมลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะได้จบคลิปไปส่ำนี้ฝาก
แทน ดีใจหลายจนว่าเว้าสิบ่
เดี๋ยว
กดไลค์กด
ออก
ถ่ายรูป
แชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้
ถึงสิเป็นเล็กๆน้อยๆก็ ยังพอช่วยเหลือกันได้พี่น้อง
อ
เจ้าต้องยืนด้านหลังจะสูง
ขอบพระคุณหลายๆ
ที่ข่อยยืนด้านหน้าได้
อยู่ดีแห้งให้ร่ำให้รวยเนาะทุกคนเนาะ
เพราะว่าข่อยเตี้ย
ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดผู้รับแล้วก็ผู้ให้เนาะ
แป๊บ